พบกันอีกครั้งกับขวัญใจประจำร้านสิบแสนอะไหล่ยนต์กับรถ Ford Fiesta พร้อมอาการที่ทำเอานายช่างหัวหมุนกันเลยทีเดียว นั่นก็คืออาการไฟโชว์ 3 จุด ประกอบไปด้วยไฟ ABS ไฟลื่นไถล และไฟเบรกมือที่ขึ้นค้างอยู่ตลอด เนื่องจากโมดูล ABS เสีย ผลที่ตามมาก็คือระบบ ABS และระบบกันลื่นไถลใช้งานไม่ได้ พร้อมอาการตามในคลิป เสียงเตือนเมื่อกี้คือเสียงจากระบบที่แจ้งว่าการทำงานของเกียร์นั้นบกพร่อง หลายคนคงจะสงสัยว่าโมดูล ABS เสียเกี่ยวอะไรกับเกียร์ คำตอบก็คือเกียร์ของรถรุ่นนี้ทำงานด้วยการประมวลผลจากความเร็วของรถ เมื่อโมดูล ABS เสียหายหนัก โมดูลจะไม่สามารถอ่านความเร็วได้ ทำให้เข็มความเร็วไม่ขึ้น และเกียร์ประมวลผลไม่ได้ นำไปสู่การเข้า safe mode ในบางครั้ง ที่ทำให้รถวิ่งช้ามากๆ ตามระบบความปลอดภัยของรถนั่นเอง หลังจากซ่อมโมดูล ABS และลบโค้ดเรียบร้อย
Okay.
ระหว่างการทดลองขับ ไฟเตือนที่เคยเต็มหน้าปัดก็ไม่ขึ้นมาอีก ถือว่าส่งงานได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ